ตำนานพระพุทธรูปประจำวันอังคาร พระพุทธรูปประจำวันอังคารชื่อว่า ปางไสยาสน์ เป็นพระพุทธรูปนอนตะแคงชายพระหัตถ์ขวา นุ่นพระเศียรวาย พระหัตถ์ซ้ายทอดไปตามพระวรกาย พระบาทซ้ายทับพระบาทขวาเสมอกันมีอ้ายเลื่อมลำ มีตำนานย่อพอสังเขปดังนี้ หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเทศนาสั่งสอนโปรดเวไนยนิกรเป็นลำดับ มาตั้งแต่ตรัสรู้แล้วจนตั้งบริษัททั้งสี่ได้แน่นหน้าเป็นปึกแผ่น เวลาล่วงมาถึง45 พรรษาเป็นธรรมดาของสังขาร ที่ต้องร่วงโรยแก่ชราไปตามวัย พระองค์ได้รับคำอาราธนาของพระยามารที่ทูลขอให้เสด็จดับขันธปรินิพพาน จนถึงวาระดิที่เพ็ญเดือนหกวิสาขมาส พระผู้มีพระภาคได้ประทานปัจฉิมโอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราผู้ตถาคตเตือนท่านทั้งหลายให้รู้สังขารมีความเสื่อม ความชิบหายไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังกิจทั้งปวงอันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นให้สมบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด อันนี้พระวาจาครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้า พระองค์ได้รวบรวมซึ่งโอวาททั้งปวงที่ได้ประทานแล้ว45 พรรษา นั้นลงในความไม่ประมาทอันเดียวต่อจากนั้นพระองค์มิได้ตรัสอีกเลยทรงทำปรินิพพานบริกรรมโดยอนุปุพพวิหารสมาบัติทั้ง9ประการ ครั้นผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้วก็บังเกิดมหัศจรรย์แผ่นดินไหว เกิดโลมาชาติชูชันสยดสยอง กลองทิพย์บรรลือลันสนั่นสำเนียงในอากาศนับเป็นโกลาหลในปัจฉิมกาล พระผู้มีพระภาคเสด็จดับขันธปรินิพพานณพระแท่นทิสาอาด ระหว่างนางรังทั้งคู่ ในสาละวโนทยานเมืองกุสินาราตรงกับวันที่15 ค่ำเดือน 6วันอังคาร ก่อนพุทธศก1 ปี ท่านโบราณอาจารย์กำหนดเอาพระปางไสยาสน์นี้เป็นพระพุทธรูปประจำวันอังคาร เพราะวันอังคารเป็นวันคล้ายพระองค์สำเร็จสีหไสยาสน์และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ท่านสาธุชนผู้ถือกำเนิดเกิดในวันนี้ควรจะมีไหว้สักการะ พร้อมทั้งภาวนาพระคาถาดังต่อไปนี้ว่า ยัสสานุภาเวนะยักขาเนวะทัสเสนติ พิงสะนังยัมหิ เจวา นุยุชชันโต รัตตินทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโต จะปาปัง กิจจินะปัสสติเอวะมาทิคุนูเปตังปริตตันตัมพะนามะเห ให้ท่านสวดพระคาถานี้ก่อนนอนทุกคืนวันละ8จบตามกำลังวัน พร้อมทั้งบูชาพระประจำวันจะมีความสุขเกษมซ่านปราศจากภูตผีปีศาจมาเบียดเบียนประสบความสุขสงบทุกเมื่อเลดีนักเล